เจริญพรยอดกัลยาณมิตรทั่วโลกเนาะเราพบกันสองทุ่มโดยประมาณธรรมะมาเล่าให้ฟังกันนะเพื่อความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโลกและชีวิตตรงตามจริงหรือเพื่อความเป็นสัมมาทิฏฐิของพวกเราทั้งผู้พูดแล้วก็ผู้ฟังก็ช่วงนี้ ส่งใจไปยังชายแดนใต้เนี่ยนะที่ว่า หลายจังหวัดเลยไม่ใช่เฉพาะชายแดนหรอก โซนภาคใต้ที่เจอผลกระทบ จากอุทกภัยก็เลยอยากจะมาแจ้งข่าวกัน สักนิดหนึ่งเนี่ยนะก็เนื่องจากว่าเห็น คนพูดถึงในการที่ว่าลงไปทำบุญอะไรเนื่องจากว่า นี่เป็นนกลไกของความเป็น สัมมาทิฏฐิของบุคคลนะว่าแบบ เราเองนั้น เข้าใจโลกและชีวิตอะไรกันยังไงแค่ไหน เอาว่าโดยจิตใจของคนที่อยากที่จะ เป็นผู้ให้ เป็นคนที่คอยที่จะไปช่วย โดยหลักการของพระพุทธศาสนาเราไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆไม่จำเป็นว่าจะต้องมาแบบมาตัดพ้ออะไรเงี้ยยกตัวอย่างแล้วกันนะเราเองจะได้รู้ว่าสิ่งที่ไม่ควรจะทำก็คือว่าแบบ เห็นไหมพออย่างนี้เสร็จปุ๊บก็เดือดร้อนก็มา อยากให้วัดช่วยพอถึงเวลามาปุ๊บก็ว่าพระว่าวัดอะไรอย่างเงี้ยคำพูดนี้ไม่ใช่เพราะคำพูดนี้พูดขึ้นมาใจขุ่นหรือใจใสเอ่ย ใจขุ่นนะนะดังนั้นจะให้ก็คือให้ด้วยจิตที่เรารู้ว่า เราสละของออกไปจากใจแล้วก็จะได้แบบ ทำให้ผู้คนที่ยกมาตรงนี้ไม่ใช่หมู่คณะของพวกเรานะเห็น ส่วนหนึ่งเขาเขาวิพากษ์วิจารณ์กันมาแบบนี้แต่หมู่คณะของเราโอ้ น่าชื่นใจเขาอนุโมทนาบุญกับพวกเราด้วยเนาะที่ รวม ข้าวของมา ส่งปัจจัยมาทำให้พรุ่งนี้ วัดพระธรรมกายก็จะเนี่ยนะแจ้งข่าวกันสักนิดหนึ่ง วัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายรวบรวมสิ่งของอุปโภคบริโภคที่จำเป็น จากคณะศิษยานุศิษย์ทั่วประเทศนะ เพื่อตั้งเป็นถุงยังชีพไป ช่วยเหลือ พี่น้องชาวใต้ผู้ประสบอุทกภัยที่หาดใหญ่ ที่สงขลาที่พัทลุงที่สตูลที่ปัตตานีที่ยะลาแล้วก็ นราธิวาสนะ ดังนั้นเนี่ยส่งไปเนี่ยในจังหวัดต่างๆเหล่านี้ สิ่งที่เตรียมไปก็คือหนึ่งถุงแดงเราทราบอยู่แล้วว่าถุงแดงของวัดพระธรรมกาย ส่งไป สองเรือเนี่ยสำคัญเลยสาม เสื้อชูชีพสี่เสื้อผ้าของใช้ตามที่มี ผู้ใจบุญบริจาคมาแล้วก็ ห้า น้ำดื่มนะที่ว่ากำลังจะส่งไปแล้วก็เผื่อใครที่จะอยากจะร่วมบุญนะอยู่ต่างประเทศก็ร่วมบุญได้เช่นเดียวกันเดี๋ยว แคปหน้าจอต่อจากนี้ไปสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะว่า ร่วมบริจาคเป็นปัจจัย ได้ที่ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีวัดพระธรรมกาย เลขที่บัญชี หนึ่ง ห้าสอง ขีดหนึ่ง ขีดสองศูนย์สองศูนย์แปด ขีด เจ็ดนะนี่ก็คือที่ บัญชีของวัดพระธรรมกายเลขที่บัญชี หนึ่งห้าสอง ขีดหนึ่ง ขีดสองศูนย์สองศูนย์แปด ขีดเจ็ด หรือว่าถ้าอยากจะส่งของมาก็ได้เช่นเดียวกันนะ นำส่งเครื่องอุปโภคบริโภคและของใช้ที่จำเป็นได้ได้ที่วัดพระธรรมกายแล้วก็มีวงเล็บไว้นิดหนึ่งนะจริงเขียนแค่วัดพระธรรมกายก็มาถึงนี่แหละแต่ว่าที่ที่เป็นจุดรับก็คืออาคารครัวเจ็ดสิบเอ็ดปี ศาลามหาทานบารมีเนี่ยนะก็คือเขียนมาตรงเนี้ยก็ถึงแล้วล่ะเพียงแต่ว่าต้องใส่รายละเอียดเพิ่มเติมอีกนิดนึง ยี่สิบสามทับสอง หมู่เจ็ด ตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี บ้านเลขที่ไม่ใส่ก็ได้นะเขียนวัดพระธรรมกายเนี่ยส่วนใหญ่ก็ถึงแต่ว่าขอให้รหัสไปรษณีย์ถูกก็คือ หนึ่งสอง หนึ่งสองศูนย์ หรือว่าอยากจะ สอบถาม รายละเอียดก็หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่งพัน นี่ก็คือที่แจ้งให้เราทราบเพราะว่าต้องการ การช่วยเหลือเป็นจำนวนมากเลยดังนั้นก็ช่วยกันเนาะ คนไทย ไม่ทิ้งกันเราเองก็ส่งของไปแล้ววันนี้ของที่ส่งมาก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะพรุ่งนี้จะส่งกันไปแปดโมงกว่า สิบตัน นี่ที่พวกเราส่งมาทั้งหมดเลยอนุโมทนาบุญด้วยจริงๆนะถ้าเกิดว่า ไม่ได้ มหาเศรษฐีผู้ใจบุญอย่างพวกเราน้ำหนักขนาดนั้นก็คง มาไม่ถึงเนี่ยนะเราก็จะเริ่มส่งกันไปพรุ่งนี้เช้าแล้วล่ะเพราะว่า ทยอยทยอยไป เห็นแล้วก็สงสารจำนวนคนเดือดร้อนก็เรือนแสนนะโดยเฉพาะที่ หาดใหญ่ที่เดียวก็เดือดร้อนได้เรียกว่าหลายจังหวัดก็กระจายกระจายเฉลี่ยเฉลี่ยนะเราก็จะมีจุดรับ กระจายไปอีกทีนึงตาม พื้นที่ที่ควรที่จะส่งไปนะนั่นก็คือเรื่องที่ยกกันขึ้นมาแล้วก็ขอย้ำอีกทีนึงว่าการที่เราเองทำบุญก็เพื่อที่จะสลัดของออกจากใจไม่ได้หวังว่า จะต้องมาทวงบุญคุณหรือมาประชดประชันอะไรไม่ต้องการให้คือการให้เราต้องการที่จะให้ เพื่อยกใจของตัวเราให้ ใสมากขึ้นสว่างมากขึ้นเนี่ยนะดังนั้น ที่คิดกันแบบนี้อย่างที่ยกตัวอย่างกันไว้เนี่ยนะเนื่องจาก คนโดยทั่วไป ให้เพราะต้องการจะแลกเปลี่ยน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นนักสร้างบารมีแบบพวกเราให้ก็คือให้ ให้เพื่อใจของเราใสมากขึ้น เพื่อใจของเราได้รู้จักสละ ไม่จำเป็นจะต้องมาชมไม่จำเป็นจะต้องอะไรเราก็ให้ไม่ใช่เฉพาะของหรอกนะเราทำบุญกันสารพัดสารเพที่ เราได้สละกันออกมาเนี่ยนะ หลักการก็คือ โดยสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนก็คือให้ตัดออกจากใจ สละออกจากใจให้ไปแล้วก็คือจบ เนี่ยนะแม้ในหมู่ในคณะเราเองก็จำเป็นที่จะต้องมาทำความเข้าใจตรงนี้เช่นเดียวกันเพราะบางครั้งกิเลส จะทำให้เราลืม มันจะบังให้เราไม่เห็นเช่นว่าเคย ให้ไปแล้วถวายไปแล้วทำไมมันถือว่าตัวเองเป็นเจ้าของ แสดงว่าผิด ให้ไปแล้วคือจบ คนที่รับรับไปแล้วแล้วก็จะไปบริหารจัดการอะไร หลังจากนั้นก็เป็นสิ่งที่ ผู้ที่เราให้ไปแล้ว เป็นคนว่ากันเรามีหน้าที่ ให้ สละออกจากใจนี่คือหลักการที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่คือหลักการที่ หลวงพ่อคุณครูไม่ใหญ่คุณครูไม่เล็กของพวกเราสอนอยู่เป็นประจำเนี่ยนะดังนั้นก็ทำบุญกันต่อไปแบบนี้เมื่อไหร่ของออกจากใจ เมื่อนั้นใจเราเป็นยังไงเอ่ย เบา ไกลนิพพานเข้าไปเรื่อยๆนี่ก็คือสิ่งที่เรากำลังฝึกกันอยู่เนี่ยนะ เป็นใบเบิกทาง ทำให้ใจของเรานั้นสดใส สว่างมากขึ้นนั่นคือแนวทางของนักสร้างบารมี สิ่งที่เราเองมอบให้กับผู้อื่น มันหายจากตัวเราไปแล้วไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่เถอะข้าวสาร หรือเนี่ยนะเครื่องอุปโภคบริโภคที่ส่งกันมาถึงวัดพระธรรมกายที่บอกเมื่อกี้สิบตันเนี่ย หายจากตัวเราไปละ แต่มันปรากฏอยู่ในใจ มันจะเป็นผังมันจะเป็นโปรแกรมมันจะเป็นสิ่งที่ กำหนดชีวิตของเราให้เดินไปใน ทางที่ถูกแล้วก็ ตรงนั้นแหละมันจะดึงเอาสมบัติให้เกิด กับตัวเราเพราะใจที่ตัดสละออกจากใจแต่ใครที่มีความตระหนี่อยู่ หวงของที่ให้ไปมันก็จะติด มันก็จะตัด กันสายสมบัติไม่ให้มาถึงเรานี่คือหลักการ ตามพระพุทธศาสนาดังนั้นจะให้แล้ว ตัดออกจากใจไม่ได้หวังว่าจะต้องมา อะไรยังไงกันต่อเนี่ยนะดังนั้น ยิ่งให้มากใจเรายิ่งเบาบุญก็ยิ่งมาส่งผลใจมันจะใสสว่างแล้วก็มีความปลื้ม อยู่ในใจของพวกเรานี่แหละดังนั้นนี่คือการให้เราได้เข้าใจเจตนาของการให้ อย่างแท้จริงเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วนะว่า จะมี ของมาก็เดี๋ยวลองดูตัวอย่างสักนิดหนึ่งแล้วกันนะว่าของมีอะไรยังไงบ้างที่เราจะส่งไปพรุ่งนี้ที่ว่าสิบตันนั้น เนี่ยนะโอ้โหเป็นไงเอ่ย รถคันเบิ่มเลยเนี่ยนะของที่อยู่ข้างหลังนี่แหละ อาคารครัวเห็นไหมของเยอะเลยถุงแดงเนี่ยนะพร้อมแล้ว ก็ต้องอนุโมทนากับน้องๆที่อยู่ โรงครัวจะเสียปีเนี่ยร่วมใจกันแพ็ค อย่างดีเลยก็โอ้โหนะเรือเอ่ยของเอ่ย ไปกันหมดเนี่ยแหละเรือที่เราเคยมีอยู่แล้วก็ ให้ไปตรงไหนที่จำเป็นเราก็ ให้กันไปนี่ก็คือสิ่งที่ เนี่ยนะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอันนี้เร็วสามารถจะทานกันได้เร็วเลยก็อย่างข้าวสาร มากันเยอะเลยนะที่พวกเราทำบุญกันมานั่นแหละทั้งหมดก็ประมาณสิบตันรวมถึงน้ำดื่ม นี่ก็เป็นสิ่งที่กำลังจะส่งไปเพื่อให้ตรงนั้นเป็นทรัพย์ อริยทรัพย์ติดใจของตัวเราไปเนี่ยนะดังนั้นพอมันหลุดออกจากใจไปแล้ว แต่ที่แรกกว่ามันจะหลุดออกจากใจได้เนี่ย ต้องสู้กันในระดับหนึ่งนะแต่ตอนหลังมาเพราะเราทำกันมาบ่อยๆมันก็กลายเป็นส่วนหนึ่ง ของชีวิตเราเพราะว่าเราชนะมันได้แหละในระดับหนึ่ง คุณครูไม่ใหญ่ก็เลยให้เราเองทำทานเป็นประจำทำทำทำกันไปแบบนี้ ให้เพื่อที่เราจะได้ให้ ไม่ได้หวังว่าจะต้องมาใครมาชมหรืออะไรเพราะเรารู้ ตัดออกจากใจปุ๊บ มันภาพมันปรากฏแล้วก็จะดึง บุญแล้วก็ สร้างเป็นผังสำเร็จ จะได้ให้เราเองนั้นมี ทรัพย์ ติดตัวของเราไปเนี่ยนะ สิ่งที่เราทำอยู่นี้มันจะค่อยๆเปลี่ยนใจเรา ให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆให้ขยายขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะมีความสุข ไปเรื่อยๆเนี่ยนะวันนี้ก็เลยอยากจะให้พวกเราได้ปลื้ม กับสิ่งที่เราได้ทำเอาภาพนี้มาให้ดูเมื่อกี้เนี่ยแหละจำนวนไม่น้อย รับรองได้ว่าเป็นหนึ่งในจำนวนต้นๆของประเทศที่ส่งไป ช่วยเหลือเพื่อนเนี่ยนะที่ว่ากำลังเดือดร้อนกันอยู่เพื่อนร่วม ชาติของเราหรือว่าจะเป็นเพื่อนร่วมโลกใบนี้กับเรา ครูบาอาจารย์ก็สอนกันไปแบบนี้ ของที่เราเองต้องสละจริงๆมันมีทั้งของที่มันเป็นสิ่งของ มันมีทั้งอารมณ์ แล้วก็สุดท้ายก็คือตัวตนของเราก็คือตัวที่มันเป็นกิเลสมันจะเป็น สิ่งที่ติดที่มันทำให้เราเองยึดอยู่กับ ความเป็นตัวเราแบบนี้ความเชื่ออะไรแบบนี้เนี่ยนะเป็นตัวที่เราเองจะต้องสละไปเช่นเดียวกันยกตัวอย่าง สมมุติเราเคยใช้ชีวิตแบบที่คนทั่วๆไปใช้กันก็ต้องยึดต้องติดจะต้องมีไม่รู้จักที่จะให้ แต่พอมาฟังธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผ่านคำสอนของครูบาอาจารย์ของพวกเราเนี่ย โอ้ สำคัญนะอย่างนี้นี่เองเราเลยจำเป็นจะต้องทำ เราก็เริ่มจากสละของก่อนไม่ว่าจะเป็นเงินหรือจะเป็นของไหนก็ตามแบบเมื่อกี้เนี่ยนะ สละออกไปเสร็จ อารมณ์ที่เราเองนั้นบางครั้งบางทีในระหว่างวันเนี่ยอาจจะมีกระทบกระทั่งกับคนนู้นคนนี้ ครูบาอาจารย์สอนเรามา ให้เราเองทำใจนิ่งๆเฉยๆเนี่ยนะคือ อารมณ์อะไรที่ไม่ดีก็สั่งมองชู่ทิ้งไปนี่คือสิ่งที่คุณครูแม่ใหญ่สอน เราก็ทำแบบนั้น มา จากนั้นยังไงเอ่ย จากนั้นก็มาต่อก็คือ ความ คิดเดิมๆทิฏฐิหรือความเห็นเดิมๆหรือภาพในใจเดิมๆที่เรามีที่ว่าเราต้องมีเยอะๆจะต้องเก็บมายึดอยู่กับตัวเราเองเยอะๆเราเริ่มสละออกไป นั่นแหละคือการสละในขั้นที่สามก็คือตัวตนของพวกเรา อันดับแรกความตระหนี่ทางวัตถุเราสละออกไป อย่างที่สองอารมณ์อคติ ความคับแค้นหงุดหงิดอะไรต่างๆเราก็สละออกไปจากใจนี่ก็เป็นระดับที่สอง สามก็คือในความรู้ความเห็นความเชื่อดั้งเดิมก็สละออกไปแม้บางครั้งบางที เจอคนมาพูดคุยกับเราแต่ว่า เราเห็นไม่ตรงกันเนี่ยนะก็ยอมยอมกันไปนั่นแหละสละความเป็นตัวของตัวเราไม่ยึดติด ก็ ยกให้เขาได้รู้สึกว่าเออเนี่ยเนาะ ชีวิตของเขาก็แบบดีบ้างเหมือนกันนั่นก็คือการยกใจกันในภาพรวมเนี่ยนะ การลดตัวเองมาแบบนี้ยกใจผู้อื่นขึ้นเนี่ยเป็นการลดอัตตา พออัตตาของเราลดลง ปัญญาของเราจะเฟื่องฟูขึ้นนี่ก็คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านสอน ไม่ให้มันไปติด กับตรงนั้นตัวที่ปลดยากเลยก็คือมานะ ความเชื่อ ถือเนื้อถือตัวของตัวเรานั่นแหละ ถ้าเราสละมานะไปได้ ชีวิตมันก็จะดีมากขึ้นเนี่ยนะ เมื่อเราเองสละสิ่งต่างๆเหล่านั้นไปเนี่ยเราจะเข้าไปใกล้ธรรมมากขึ้นเรื่อยๆจะเข้าใกล้ความเป็น พระ ที่อยู่ภายในมากขึ้นเรื่อยๆนี่คือสิ่งที่ครูบาอาจารย์สอนพวกเรามาอยู่แบบนี้ ดังนั้นเราให้ไป เรารู้ว่าของที่เราได้มาเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วแหละว่า เราได้มาอย่างบริสุทธิ์ใจเนี่ยให้โดยที่ว่าไม่มีเงื่อนไข ให้ไปเลยไม่ต้องมาประชด ไม่ต้องมาอะไรแต่ว่าเราให้ไปเพื่อที่จะช่วยเขาจริงๆการให้แบบนั้น เป็นการให้อย่างบริสุทธิ์ก็คือไม่มีข้อแม้เป็นการให้ในแบบที่ พุทธศาสนิกชนให้ ให้ก็คือให้คือการสละความตระหนี่สละกิเลสออกไปจากใจ ไม่หวังสิ่งใดมาแลกเปลี่ยน เพราะเรารู้ว่าเราได้แน่ๆอยู่แล้วเราได้บุญ เราได้ปลื้มใครให้แล้วรู้สึกปลื้มกับสิ่งที่ตัวเองได้ ให้ไปแล้วบ้างเอ่ยพิมพ์ห้ามาหน่อยแล้วกันนะเนาะ จะได้รู้ว่าตัวเองเราปลื้มกันอยู่แบบนี้ ดังนั้นทั้งหมดที่เราทำภาพในใจเราชัด ศรัทธาที่เรามีต่อคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชัดมากพอ ภาพในใจเราชัดมากพอคือทิฏฐิความเห็นเรามันตรง มันชัด ใจสว่างก็เลยอยากที่จะสละอยากจะทำกันต่อไปเพราะว่าเรารู้ว่า สิ่งที่ทำนั้นมันเป็นประโยชน์กับใครเอ่ย กับตัวเรานี่แหละในฐานะของนักสร้างบารมีมันจะสละ ตัวตนที่มันไม่ควรจะมีเนี่ยนะ กิเลสอาสวะทั้งหลายมันสร้างให้เราเป็นเราในวันนี้ที่ เราอาจจะเคยได้ยินคำสอน ธรรมะเนี่ยนะบางที เขาพูดต้องสละตัวตนเราออกไปเนี่ยแหละก็คือสิ่งนี้แหละตัวตนตัวนั้นก็คือสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ ที่มันยึด ดึงเราไว้กับ วัฏฏะสงสารแห่งนี้เนี่ยก็คือกิเลสนั่นแหละ ตัณหาความอยากทั้งหลายความหวงความตระหนี่มันจะไม่อยากให้เรา ให้หรือว่าความไม่ชอบใจอะไรบางอย่างเนี่ยนะโอ้ไม่ชอบคนนี้จังไม่อยากจะให้ เมื่อก่อนเขาเป็นแบบนี้ตอนนี้เดือดร้อนก็ช่างมันให้มันเดือดร้อนบ้างอะไรเงี้ยไม่ใช่ ให้คือให้ไม่ติดไม่ขัดกับ ความเชื่อต่างๆเหล่านั้นเลยดังนั้นเราก็เรียนรู้ ที่จะให้โดยไม่มีข้อแม้ ไม่มีเงื่อนไข และมันมีอานิสงส์เนี่ยก็คือเมื่อไหร่ ที่เราให้ โดยไม่มีข้อแม้ ไม่มีเงื่อนไข เมื่อไหร่ที่ผลของสิ่งที่เราทำนั้นมันกลับมา มันจะไม่มีข้อจำกัด เนอะไหมพอเรามีข้อแม้คือเราตีกรอบ จะต้องอย่างนี้แต่พอ เราให้โดยไม่มีเงื่อนไข ตอนมันจะกลับมาเนี่ย มันจะไม่มีข้อจำกัดนี่แหละที่มาของสมบัติจักรพรรดิตัดไม่พร่อง ไม่จำกัดเลย เพราะเราไม่เคยตีกรอบไปเลยว่าเราจะต้องได้หวังสิ่งนี้เพราะรู้อยู่แล้วว่า ได้แน่เนี่ยทำบุญกันไปแบบนี้ เรามีเป้าคือเราจะไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษ ก็ต้องทำใจของเราให้มันใสขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็สละมากขึ้นไปเรื่อยๆรักษาศีลของเราให้ดี ชวนคนมานั่งสมาธิกันเยอะๆทำหน้าที่กัลยาณมิตรเยอะๆแล้วก็นั่งสมาธิเองเยอะๆเนี่ยนะ ถึงจะไปดุสิตบุรีได้เรารู้แล้วเราก็ทำไป ส่วน รายทางหรือว่ารายละเอียดพิเศษอะไรอย่างอื่นเรารู้ว่ามันแบบ มีคุณค่าอะไรกันยังไงเราก็ให้ไปเรื่อยๆแต่ถ้าให้แบบไม่มีเงื่อนไข เวลาเราได้ เราก็จะไม่มีข้อจำกัดในการได้เช่นเดียวกัน ส่วนคนที่เขาติดเขาขัดนู่นนั่นนี่แสดงว่ามีเงื่อนไขตลอด กับการให้ ของตัวเองเนี่ยนะดังนั้น จะให้แล้ว ก็ต้องเริ่มต้นด้วยความศรัทธาที่มีต่อความดีที่เราได้ทำให้รู้ว่านี่คือความดี ทำไป แล้วก็ให้ด้วยความเคารพ เพื่อให้ทรัพย์นั้น มันประเสริฐยิ่งขึ้นเพราะเคารพคือเคารพในทานเราคงเคยได้ยินคำนี้เนาะ เคารพในทานใจของเราจะถูกยกขึ้นในระดับ นอกจากความเข้าใจแล้วความศรัทธาที่เรามีแล้ว ให้ด้วยความเคารพ ใจของเราจะยกขึ้นเนี่ยสุดท้ายมาจิตของเราก็จะ บริสุทธิ์แล้วก็ขยายใหญ่โตขึ้นมานี่ก็คือสิ่งที่มันจะได้เนี่ยดังนั้นผลลัพธ์ ที่จะได้จากการทำอย่างนี้ความสุขเกิดขึ้นทันทีใจจะเบาใจจะสบาย และเราก็จะยึดน้อยลง เราจะปล่อยได้มากขึ้นเพราะ กิเลสเบาบางคนทั่วไปเขายึดเขาเกาะ แต่เราปล่อยเห็นไหมนี่ความต่างความต่างกันระหว่าง คนที่ไม่รู้หลักการในทางพระพุทธศาสนากับคนที่รู้หลักการมันก็ต่างกันแบบนี้ เรียนรู้ศึกษากันต่อไปกันนั่งฟังธรรมะแบบนี้แหละ ไม่ต้องกังวลนะก็จะมีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังฟังไปแบบนี้แล้วเราก็รู้ว่าที่ต้องทำเช่นนี้ก็เพราะ เราเกิดมาเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้งการสละกิเลสไปก็เพราะตรงนี้แหละ แสวงบุญ ความดีทั้งหลาย พึงทำถ้าเราทำได้ สร้างบารมีแล้วก็ทานเป็นเบื้องต้นของความดีหรือบารมีทั้งหลายด้วย ตามคำสอนของครูบาอาจารย์เรานะเราก็เลยทำกันมาแบบนี้ ยิ่งเราให้มากเท่าไหร่ บางคนบอกโอ้ เข้าวัดพระธรรมกายให้ให้ให้ได้ไหมไม่เก็บสมบัติอะไรยังไงไว้บ้างเห็นไหมหมดเนื้อหมดตัวหมดเข้าวัดพระธรรมกาย ที่เราให้ไปขนาดนั้นก็เพราะว่า ยิ่งให้มากเท่าไหร่ เรายิ่งรู้ว่าสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิตจริงๆมันมีนิดเดียวเอง นี่คือสิ่งที่เราเองกำลังทำกันอยู่ แต่คนโดยทั่วไปเขายึดเขาติดจะให้อะไรก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอีกแบบ ไม่ใช่ตัดสินว่าเขาผิดหรือไม่ดีนะ เพียงแต่เขายังไม่เข้าใจ จะทำไงเขาถึงจะเข้าใจก็ชวนเข้ามา เดินอยู่ในเส้นทางแบบเดียวกับเรานี้แต่ก็ต้องประคับประคองกันนะนะ มันไม่ได้ง่ายเพราะกิเลสมันพร้อมที่จะฟูขึ้นมาเสมอเนื่องจากอะไรเอ่ย ลงทุนไว้หลายชาติ เก็บไว้ในใจเยอะนะ แล้วนะพอมันเก็บของเก่าไว้ในใจเยอะโอ้ยเสียดายกิเลสจังของเก่าทำมาเยอะเนี่ยนะไอ้ความตระหนี่ทั้งหลายก็เก็บมาเยอะอยากจะจนแบบนี้ไปหลายๆชาติอะไรเงี้ยมันติด เราเลยจำเป็นจะต้องปล่อย แม้ความตระหนี่นั้นเราก็ต้องปล่อยยิ่งตระหนี่ยิ่งต้องทำเหมือนกรณีของมหาทุกตะที่เราเคยได้ยินนั่นแหละถวายผ้าเนี่ยพระเจ้าเทศทั้งคืน หวังผ้าเก่าๆผืน ถ้าไม่ได้แต่ต้องการผ้า ท่านต้องการจะให้มหาทุกตะนั้น ถวาย นั่นแหละทรัพย์ที่เรามีมันก็จะเป็นแบบนี้ไปทุกภพทุกชาติซึ่งไม่ดีเลย เห็นไหม ที่ทำกันแบบนี้เพราะว่า จะได้เป็นตัวอย่างด้วยนอกจากตัวเองจะได้บุญแล้วชีวิตจะได้ดีขึ้นแล้วจะกลายเป็นตัวอย่างของผู้อื่นพอให้ไปเสร็จปุ๊บชิตั้งไม่เนี่ยนะเรื่องนี้แหละที่เราเองได้ยินกันอยู่คือชนะละ ชนะกิเลสในใจพระพุทธเจ้าท่านเทศทั้งคืน เพื่อให้เขาได้สละตรงนี้ออกไปเนี่ยนะ ใจเบา กิเลสมันจะสงบ จิตของเราก็จะนิ่งมากขึ้นแล้วเดี๋ยวก็เข้าถึงองค์พระเข้าถึงดวงแก้วอะไรอย่างที่เรา ต้องการนั่นแหละดังนั้น อย่าสร้างเงื่อนไขให้กับ การทำความดีของพวกเราโดยเฉพาะการให้ ให้ก็คือให้ ให้เลยไม่ให้ก็ไม่ให้โอเคนี่แหละ ให้ก็คือ ให้ไปเลยไม่ต้องสร้างเงื่อนไขเพราะเมื่อไหร่ที่มันตีกลับมาแบบนี้ ชีวิตของเราก็จะได้รับแบบ ไม่จำกัดเช่นเดียวกันเพราะไม่ติดเงื่อนไข ดังนั้นก็ขอเชิญเนาะ ใครที่จะร่วมบุญเนี่ยนะแล้วก็ มีอีกอันหนึ่งซึ่งก็ ส่วนหนึ่งซึ่งพวกเราได้ร่วมบุญ ส่งไปที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้เนี่ยตรงนี้ก็คือจุดเนี่ยแหละที่เกิดเหตุเลยที่หาดใหญ่ อยู่ใกล้ๆตัวเมืองนั่นแหละ ดังนั้นก็เลยกลายเป็นว่า มีคนมาขอใช้พื้นที่เพื่อทำอาหาร แล้วก็ส่งไป เนี่ยนะเริ่มวันนี้นี่แหละแล้วก็เริ่มพรุ่งนี้แล้วก็จะส่งไปตามที่เขาติดอยู่ตามที่ต่างๆกันก็ขอประกาศข่าวอีกนิดนึงแล้วกันนะสำหรับศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ ก็คือ เขาเรียกว่าเนี่ยนะ โครงการเดินตามฝันปันความสุขร่วมกับวัดพระธรรมกายและศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ จังหวัดสงขลาเปิดโรงทานนะนะ แจกข้าวกล่อง ไม่เยอะวันหนึ่งหมื่นกล่องแค่นั้นเองที่จะแจกกันเนี่ย ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม หาดใหญ่และใกล้เคียงเพราะอยู่ใกล้หาดใหญ่มากที่สุดนะนะ เริ่มต้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้เช้าแปดโมงเป็นต้นไปเนี่ยใครอยู่ใกล้แถวนั้นไปรับได้เลยนะถ้าเรามีญาติอยู่แถวนั้น แจ้งได้เลยก็ เป็นข่าวแจ้งขึ้นมาคือโครงการเนี่ยเปิดโรงทาน วันละหมื่นกล่อง ทำมาไปเรื่อยๆเนี่ยนะจนกว่าจะหมดโดยเฉลี่ยคำนวณไว้ หมื่นหนึ่งอาจจะเกินกว่านั้นก็ได้ก็ทยอยมาถ้ามีปัจจัยร่วมไปก็จะมี คนมาทำบุญกันเรื่อยๆเนี่ยนะ ก็รับอาหารณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้อยู่ใกล้ๆตัว เมือง หาดใหญ่นั่นแหละ ตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาเริ่มตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนคือวันพรุ่งนี้ ตั้งแต่ แปดโมงเช้า เป็นต้นไปนะถ้าใครที่มีญาติอยู่แถวนั้นเตรียมมาหน้าต่อไปก็แคปหน้าจอกันให้ดีแล้วกันว่า สนใจรับข้าวกล่องที่จะทำกันวันละหมื่นกล่องเนี่ยนะ หรือว่าจะสมัครร่วมเป็นอาสาสมัครแพ็คข้าวกล่องหรือจะไปส่งจะไปอะไรเงี้ยไปคุยกันเองตรงนั้นก็ขอเรียนเชิญเนาะใครที่อยู่ไม่ไกลก็สามารถที่ช่วยได้สอบถาม รายละเอียดเพิ่มเติมนะเบอร์โทรจดไว้สักนิดหนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม ห้า สาม เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ หรือ ไลน์ ไอ ดี นิตยาเนี่ยนะจุด เค ศูนย์ เจ็ด สอง ดังนั้นก็หน้าจอนี้ใครมีญาติที่อยู่แถวภาคใต้อยู่แถวนั้นที่กำลัง เดือดร้อนอยู่ก็เนี่ยนะจดกันไว้คุณนิตยาคงมากก็ ติดต่อกันเองแล้วกันหน้านี้ สำคัญนะนะก็ขอเรียนเชิญเอาบุญกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะไม่นิดหรอกบุญ เยอะเลยก็มีภาพบางส่วนที่วันนี้เขาเตรียมพื้นที่นะให้ได้ดูกันโอ้โหนี่แหละ รถของโครงการก็มาแจกมาจอดมาช่วยกันเนี่ยนะต้องอนุโมทนาจริงๆแล้วนี่ไงของส่วนหนึ่งนะ ที่จะทำข้าวกล่อง เห็นแล้วมันก็ปลื้มแหละเยอะพอสมควรเลย เนี่ยอยู่ตรงนี้แรงงานก็ไม่ใช่ใครนะ <laughs> น้องๆเณรที่อยู่ที่นั่นแหละ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้กับน้องๆเณรของเราที่อยู่ตรงนั้นก็ทำกันนะโดยมี นี่แหละหลวงพี่พรหมสันอยู่ตรงนั้นเป็นหัวหน้าพื้นที่อยู่ก็ เอาการเอางานมากเลยนะดู ทำกันทั้งวันเหนื่อยช่วยคนอยู่ดูหุ่นน้องเนนซะก่อนเนี่ยนะรู้เลยว่าอาหารนี่อร่อย แน่นอนที่อยู่ตรงนั้นนะนะดังนั้นก็ไปรับกันได้วันละหมื่นกล่อง ในพื้นที่ตรงนั้นก็ ช่วยๆแชร์ข่าวกันสักหน่อยเนาะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ก็เริ่มแจกไปจนกว่าเหตุการณ์มันจะเบาลงนั่นแหละหรือจนกว่าปัจจัยมันจะหมดนะนะ ก็ทำกันไปเรื่อยๆถ้ากลัวจะหมดพวกเราก็ส่งปัจจัยเข้าไปช่วยได้เนี่ยพลิกเพียบเลยไหมเอ่ย น้องเนนช่วยกัน น่ารักมากเลยขนมาเตรียม หุงข้าวและอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย หัวเตาเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยใช้ไอ้น้ำเนี่ยเตรียมตั้งกันละ เตรียมผัดเตรียมอะไรกระทะเล็กๆนะเล็กแค่ไหนเล็กประมาณนี้แหละที่น้องเนนถืออยู่นะเราก็สามารถจะร่วมบุญ กันได้นะหุ่นแต่ละคนโอ้โหไม่อดไม่อยากเลยนะ ก็ขอให้พวกเราทุกคนที่ ร่วมบุญกันมาก็อย่าได้อดอย่าได้อยากเอาบุญกันต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็เนี่ยนะช่วยกันไปนี่ก็คือพวกเรา ที่ รู้จักว่าทำไมถึงต้องให้เพราะรู้ว่าการให้นี้สำคัญ ยิ่งให้ยิ่งได้เพื่อสละความสุขให้เกิดไม่สร้างข้อจำกัดไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไข ให้เพื่อจะให้จริงๆเพราะเรารู้ว่าเราได้เต็มๆเลยเนี่ยนะ จิตใจที่ กว้างขวาง ใหญ่โต ช่วยคนตั้งเยอะก็มาแบบนี้นี่ก็คือพวกเรา มหาเศรษฐีผู้ใจบุญทั้งหลายก็สั่งสมบุญกันต่อไป เส้นทางนี้ก็ต้องทำกันแบบนี้จนกว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้มันจะหมดไปเนี่ยนะความทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้นี่แหละ พระเดชพระคุณหลวงปู่ก็เลย อยากที่จะ ช่วยให้สรรพสัตว์ทั้งหลายไปจนถึงที่สุดแห่งธรรม ทั้งหมดก็เพราะหวังดีต่อสรรพสัตว์ทั้งหมด ทุกชีวิต ไม่ว่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่หลวงปู่ท่านจะเอาไปหมดเลยเนี่ยนะ นั้นเราเองเป็นส่วนหนึ่ง ที่จะช่วย ให้ความปรารถนามโนปณิธานตรงนี้ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านสำเร็จช่วยกันต่อไปใครพร้อมที่จะช่วยกันแล้วก็เดินไปในเส้นทางนี้ จนกว่าจะถึงที่สุดแห่งธรรมบ้างก็พิมพ์เก้ามารัวๆหน่อยแล้วกันนะเนาะ ความดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่างขอบคุณจริงๆที่นั่งฟังอยู่ตรงนี้เจ้าธรรมะมาเล่า ให้ฟังสองทุ่มเวลาเมืองไทยโดยประมาณตั้งใจรับพรกันนะมหาเศรษฐีผู้ใจบุญทุกท่าน ด้วยบุญกุศลที่เราเองได้สั่งสมบุญ สร้างกุศลมาเป็นประจำ รู้จักที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนเพื่อเปิด รับสิ่งที่จะดีย้อนกลับมาไม่จำกัดไม่ใช่เพราะความโลภแต่เพื่อที่จะ นำคุณสมบัติดีๆต่างๆเหล่านั้นโดยเฉพาะทรัพย์ ที่เป็น สมบัติจักรพรรดินั้นเอาไว้ช่วยสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทำให้ย่นย่อระยะทางในการสร้างบารมีของพวกเรา ให้เร็วมากยิ่งขึ้น ตามแนวทางที่พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำท่านได้สั่งสอนอบรมพวกเราเอาไว้ ขอทุกท่านมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญคิดหวังสิ่งใดในทางที่ชอบประกอบด้วยบุญ ให้สำเร็จสมหวังสมปรารถนาเป็นที่รัก ของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายมีวาจาศักดิ์สิทธิ์สามารถจะชักชวนผู้คนมาสร้างความดีได้โดยง่าย มีใจที่แจ่มใสเบิกบานเป็นใจที่เบาสบายด้วยความตระหนี่ที่กำจัดออกจากใจกันเป็นปกติ เราขอให้รู้ชัดเห็นชัดรู้แจ้งเห็นแจ้ง แทงตลอดทั้งทางโลกและก็ทางธรรมสุขภาพแข็งแรงอายุขัยยืนยาว เกิดอยู่ในครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวเศรษฐีผู้ใจบุญเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญไปทุกภพทุกชาติ และเมื่อไหร่ ตั้งใจจะประพฤติปฏิบัติธรรมธรรมอันใดที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระเดชพระคุณหลวงปู่ คุณยายอาจารย์ท่านได้บรรลุ ขอให้พวกเราได้บรรลุธรรมเหล่านั้นได้โดยง่ายเข้าถึงพระธรรมกายภายในได้โดยเร็วพลัน นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่าน ทุกประการเทอญ อย่าลืมทบทวนคุณงามความดีที่เราทำไว้ดีแล้วในวันนี้น้อมถวายบูชาธรรมแด่มหาปูชนียาจารย์น้อมถวายบูชาธรรม แด่ครูบาอาจารย์ของพวกเราทั้งหลายคืนนี้ก็ขอ ให้ทุกท่านหลับอยู่ในอู่แห่งทะเลบุญพรุ่งนี้เช้าตื่นมาขอให้สุขสดชื่น ตื่นอยู่ในอู่แห่งทะเลบุญแล้วก็มีความสุขกันเยอะๆพบกันวันพรุ่งนี้สองทุ่ม เวลาเมืองไทยโดยประมาณสำหรับคืนนี้ขอเจริญพร